ฮัลโหลปิ้นปิ้น สวัสดีครับทุกคน มาแล้วนะครับคลิปสอนนะครับบางคนที่ว่าไม่รู้นะครับว่าไปเซิร์ฟนอกยังไงนะครับ ไปเซิร์ฟต่างประเทศยังไงดูนะครับนะครับเข้ามาครับเห็นไหมครับรูปธงชาติครับธงชาติไทยข้างบนนะครับ แตะไปเลยครับนะครับก็เลือกประเทศเลยนะครับ นี่ครับอยากไปเล่นประเทศไหนก็เลือกเลยนะครับ นะครับมีหมดครับ แต่ประเทศที่คนเยอะที่สุดก็คืออังกฤษนะครับนะครับอังกฤษ หรือสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับนี่ครับ นี่ครับ สี่พัน กว่าคนครับขนาดตอนเช้าๆนะครับ สี่พัน กว่าคนครับ คนเยอะมากเลยครับรถสวยๆรถถูกๆรถมีหวอนะครับมาหาซื้อได้เลยนะครับนะครับแมป แมปแรกเลยนะครับแมปแรก เข้าแมปแรกเลย เลือกประเทศแล้วก็เลือกแมปแรกเลยนะครับ สวยถูกใจแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราปรับพวงมาลัยก่อนครับ ปรับพวงมาลัยก่อนครับ จะพาไปดูนะครับมันต้องมีรถถูกๆสวยๆแน่นอนครับผมมีวงมีหวอ ถูกๆครับมาหาซื้อเลยครับ พี่ครับติดหวอยังไงครับสอนติดหวอหน่อยครับ ก็ ต้องเติมครับต้องเติมเติมแล้วก็ติด ถ้าไม่เติมก็เนี่ยครับมาหาซื้อรถที่เขาใส่หวอมาให้ครับนะครับ ขี่ตามมาเลยนะครับดูให้จบด้วยนะครับ ดูให้จบด้วยครับ โอ้ยรถแรงไปหน่อยครับ นี่ครับจุดขายรถครับ จุดขายรถครับ นี่ครับมีอยู่สองคันครับ นี่ครับ ไอ แปด ครับโอ้ ไอ แปด อย่างสวยครับ นี่ครับขายล้านกว่าบาทเองครับ มีหวอด้วยครับ เดี๋ยวล็อกรถก่อนครับเดี๋ยวรถหายครับ เนี่ยครับทุกคน ไอ แปด ครับมีหวอด้วยนะครับ โคตรสวยครับ ล้านห้าเองครับ สวยมากเลยครับ ซื้อไปก็ คุ้มแน่นอนครับผม แลมโบครับคันนี้แลมโบครับล้อเติมด้วยครับทุกคน เจ็ดแสนครับ ขายเจ็ดแสนเองครับ โคตรถูกครับถูกกว่านี้ไม่มีแล้วครับ ถูกกว่านี้ก็รถแจกครับ นี่ครับผมผมชอบ ไอ แปด มากเลยครับ ล้านห้าครับใส่หวอให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเครื่อง น่าจะเป็นน่าจะใส่เครื่องสี่แสนมาให้นี่แจ๋วเลยครับ เสียดายครับ เนี่ยครับน้องๆก็มาหาซื้อได้นะครับ มีแต่รถสวยๆถูกๆครับ เซิร์ฟอังกฤษครับ สวยๆถูกๆเยอะแยะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปโดดเนินนะครับพาไปจุดโดดเนินนะครับ เผื่อทุกคนยังไม่รู้ครับ จุดโดดเนินยอดฮิตนะครับ จุดนี้ก็โดดได้นะครับเนี่ยครับจุดนี้ก็โดดได้ อะไรที่เป็นเนินๆก็โดดได้หมดแหละครับ อยากโดดก็โดดครับ แต่จะพาไปจุดยอดฮิตครับที่เขาชอบไปถ่ายคลิปกันครับ นี่ครับเดี๋ยวซ้ายเลยนะครับเดี๋ยวซ้ายเลยครับ เราจะพาขึ้นเขาแล้วครับ ขึ้นเขาอากินะแล้วครับ นี่ครับโอ้ยรถก็แรงเซอร์เหลือเกิน ขึ้นเขาจะไม่ไหวแล้วครับ นะครับนะครับ ตามมาเลยนะครับจุดยอดฮิตครับจุดโดดโดดเนินนะครับจุดเหินฟ้าครับผม นี่ครับ นี่แหละครับจุดโดดเนินยอดฮิตครับตามมาเลยนะครับทุกคนครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ปิ๊ดปิ๊ด